เฮ้ยทำไมแต่งตัวแบบนี้ทำอะไร
ผู้ทวี
นนท์จะไปก่อนหรือว่านนท์จะไป
นนท์จะไป 2 ทุ่ม
ตอน
ผมอะ
นนท์จะไป2 ทุ่มใช่ไหม
จะไปก่อนไหมหรือยังไง ก่อนก็ได้ แล้วแต่เองอะ
เออ
ทำใจแป๊บ
ทั้งลมทั้งเย็นนะ อืม เรามาสอบถาม นักวิ่งครับ
ก็
อาการมันเป็นยังไงครับตอนนี้
อาการอันนี้
อาการเป็นไงครับหลังจากที่
ตึงครับ
อ๋อตึงอะไรตึงครับ
รู้สึกว่าจะบินเมื่อคืนนี้หนึ่งรอบ
ขาครับ เออ
อยู่กันดีๆทำไมทิ้งกันได้เนี่ยฮะ
ได้นะ บาง
บะ
เขาแหลม
พุ่ง
พอเถอะ เสื้อเรามันจะปีกเกินไปแล้วนะ
นิดหน่อย
เอาออกได้แล้วนะ
ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ นักกีฬา2คนนะครับ เรามาดูกันว่าอาการเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับขึ้นเขาวันนี้ครับ
อากาศดีมากเลยค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะ
เสียงอะไรโอยเมื่อกี้หันไปดูก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวนะครับ <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรโอยไม่รู้
โอ้
อ๋อ ไม่ได้โอยครับบอกว่าโอโอเคครับ
โอ้
โอเคครับ
โอเค so good
เห็นวิวแล้วจะหายเหนื่อยครับ ธรรมดา
ครั้งนี้โอเค
ครั้งหน้าจะไปไหนดีครับเนี่ย
ครั้งหน้าเหรอ
เจ๊บอกครั้งนี้เลยดีกว่า ไม่ต้องครั้งหน้าแล้ว
เอา
เจ๊บอกมึงอย่าเพิ่งถามกู
เอาครั้งหน้าแล้วกัน
<laughs>
ให้กูขึ้นก่อนอย่าเพิ่งถาม
เจ๊บอกอยากไปเขาแหลมเนี่ยมันคาใจ
โอ้ตรงนี้มุมวิวสวยว่ะ วิวสวยนะ
ยืนกระจายกระจายกันได้นะครับ
กระจายเหรอ เอายังอ่ะ
เอาละเดี๋ยวเช็ดฟ้าน้ำที่เลนกัน
ออกแล้วไม่ต้องขึ้นไปลานบินแล้ว
เราต้องทำท่าอย่างนี้ด้วย
เรียวกิ๊กก๊อกอ่ะ
ถ่ายวิดีโอไว้เดี๋ยวไปครอปเอา
นิ่งๆ1 2 3นิ่ง
ลืมเขมวท้อง
1 2 3นิ่ง
อ่ะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอย่าเลยพร้อมกันมันน่ากลัวนะ
หัก
<laughs>
มีรถ
มันเจ๊วิ่งแล้ว เจ๊ใส่แล้วพี่นี้ เจ๊ใส่
หลบเลยครับ นี่ เจ๊ ผมต้องทนวิ่งตามถ่ายเจ๊เลยเนี่ย
ไปก่อนเลย
ดารามาแล้วหลบนะครับดารามาครับ ป๋าเจ๊ดาวฮิลลงมาเมื่อกี้
เออเออไปด้วย
นี่ทำอะไรอะครับคุณครับ ทำอะไรอะครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
เจอเอิญอะเอาเอิญไปเป็นตัวหนึ่ง
หมดแล้ว
เอาเอิร์ธชวนเอิร์ธก็ด้วยนะ
ส่วนเอิญไปด้วย
นี่นะครับนัดล้างตาใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว ยังชิวครับยังชิวๆอยู่เลย ขนาดมีรถมายั่วให้ขึ้นยังไม่ขึ้นคิดดู
เรียกไม่ทัน
อ่ะเหรอ เอาไม่รอเพื่อนเดี๋ยวนะสองคนแล้ว แต่ นิดเดียวครับอีกนิดเดียว